Campus Star เริ่มขึ้นแล้ว คุณพร้อมหรือยังกับความฝันในวงการบันเทิง อย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป Campus Star คือโปรเจกต์สำคัญของ Mono 29 ที่จะมาค้นหานักแสดงหน้าใหม่ที่มีศักยภาพ ทั้งรูปร่าง หน้าตา และความสามารถ เพื่อที่จะมาเป็นนักแสดงมืออาชีพในสังกัด Mono 29 อย่างต่อเนื่อง เพราะเราผลิตละคร ซีรีส์ และภาพยนตร์ในแต่ละปีหลายต่อหลายเรื่องที่ออกอากาศทางช่อง Mono 29 และในสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม Mono Max ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วในแต่ละปีก็จะมีนักแสดงหน้าใหม่แจ้งเกิดจากโครงการนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว คุณคงจะได้เห็นพวกเขาเหล่านั้นผ่านทางช่อง Mono 29 และ Mono Max กันแล้ว และยังมีอีกหลายคนที่กำลังจะมีผลงานออกสู่สายตาท่านผู้ชมเร็วๆนี้ มาในปีนี้ Campus Star 2024 ยังมีเป้าหมายเดิม นั่นก็คือค้นหานักแสดงหน้าใหม่ ดาวดวงใหม่ที่จะมาส่องแสงสว่างในวงการบันเทิง แต่สิ่งที่พิเศษมาก ๆสำหรับปีนี้ ก็คือการที่เราจะทำให้พวกเขาได้เปล่งประกายตั้งแต่ก้าวแรกที่ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายของ Campus Star 2024 โดยการเตรียมความพร้อมให้พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งจำเป็นที่จะมาเป็นนักแสดงมืออาชีพ ทั้งทักษะด้านการแสดง ร้อง เต้น และวิธีคิด โดยทีม master ในด้านต่างๆ และตัวซินดี้เองก็จะมาคอยดูแล คอยดูพัฒนาการของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนในฐานะ Headmaster ของ Academy แห่งนี้ค่ะ ที่สำคัญพวกเขาทั้ง 20 คนจะต้องมาใช้ชีวิตด้วยกัน เรียนรู้ทุกอย่างไปพร้อมๆกันตลอดเส้นทาง แล้วคุณก็จะได้ติดตามพวกเขา ได้รู้จักนิสัยใจคอ และได้เห็นพัฒนาการของพวกเขาตลอดการแข่งขัน Campus Star 2024 จึงเปิดโอกาสให้ใครที่มีความฝันที่มีอายุ 17-23 ปี ที่อยากจะมาเป็นนักแสดงจริง ๆ สมัครกันเข้ามาเลยค่ะ เราจะได้มารู้จักกับคุณ ไม่แน่ คุณอาจจะได้เป็นหนึ่งใน 20 คนสุดท้ายของเราก็ได้ แล้วจะได้เป็นหนึ่งในนักแสดงในซีรีส์เรื่องใหม่ ที่ทาง Monomax จะสร้างขึ้น เพื่อให้ผู้ชนะในโครงการนี้ได้ทำงานจริงทันที โดยรายการ Campus Star 2024 จะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเต็มทาง Mono 29 episode แรกจะ on air วันที่ 26 ตุลาคมนี้ รวมทั้งสิ้น 7 episode แล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นทุกขั้นตอนในการปลุกปั้นซูเปอร์สตาร์คนใหม่อย่างเข้มข้น เราจะทำการออดิชั่นเพื่อคัดเหลือ 20 คนสุดท้ายในวันที่ 28 และ 29 กันยายนนี้ แล้วทำการตัดสิน final ในวันที่ 1 ธันวา ณ ลานอีเดน ศูนย์การค้า Central World ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดให้ชมพร้อมกันทั่วโลก โอกาสดีๆ แบบนี้อย่าปล่อยให้ผ่านไป แล้วพบกัน Campus Star 2024